สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ ขับรถพระจะไปสงขลาครับ ผ่านมาก็เห็นพระปางนาคปกครับ องค์ใหญ่มากฮะ ศิลปะสวยงามที่อยู่ที่วัดหนึ่งครับ วัดหนึ่งนี่คืออยู่ที่อำเภอสทิงพระครับ วัดอยู่ข้างทางครับ เราก็จอดแวะเข้ามาชมครับ เอามาฝากคนที่อยู่ทางบ้านครับ อันนี้เขาเรียกว่าวัดนางเล่าครับ เล่านะครับ สระเอ หอหีบ ลอลิง สระอา ไม้โทครับ วัดนางเล่า เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งครับ อยู่ที่อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลานะครับ เราก็ดูบรรยากาศครับ มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีพญานาคหรือมังกรเนี่ยที่เห็นอยู่ด้านนี้ครับ มีพระปางมารวิชัย พระปางห้ามญาติอยู่หน้าวัด บรรยากาศหน้าวัดสีสันสวยงามมากเลยครับ เราเห็นของสวยๆงามๆก็ไม่วายคิดถึงคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็เลยเก็บเอามาฝากทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านครับ อันนี้เราอยู่ที่วัดนางเล่าครับ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลาครับ ทริปนี้ครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ ล่องใต้ครับ มาทางอ่าวไทย ไปสุดทางที่ด่านสะเดาครับ สงขลา แล้วเดี๋ยวก็จะวกกลับทางอันดามันครับ แต่น่าจะโดนพายุเยอะนะ เพราะว่าฝั่งอันดามันช่วงนี้จะเป็นช่วงมรสุมนะครับ ไม่รู้จะมีคลิปได้ลงเรือไปเที่ยวตามเกาะหรือเปล่า ถ้าโชคดีไม่มีพายุไม่มีฝนก็อาจจะเอารูปในทะเลครับ ไปตามเกาะแก่งต่างๆ เอามาฝากครับ อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ อยู่กับผมครับ ดูคลิปของผม ผมจะเอาคลิปดีๆมาฝากทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านครับ อย่างเช่นวันนี้ครับ คลิปสวยๆครับ มีพระปางนาคปกที่อยู่ข้างหลังนู้นนะครับ ก็ขอจบคลิปที่สทิงพระไว้ที่วัดนางเล่านะครับ สวัสดีครับผม